ดูตัวอย่าง Read and answer อ่านแล้วเดี๋ยวฝึกตอบคำถามไม่ยากเลยลูก What job is it? งานอะไรล่ะ Job งานอะไร มันเป็นงานอะไร What does he work? What does she work? แล้วบุคคลเหล่านั้นทำงานอะไร อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่หนึ่งครูยกตัวอย่างเช่น James James is a policeman. เจมเป็นใครลูก เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ He works at the police station. เขาทำงานที่สถานีตำรวจ โอเค ถ้านักเรียนแนะนำคุณพ่อนักเรียน นั่นแหละอาจจะบอกว่า My father is a policeman. He works at the police station. ได้แล้วแนะนำคุณพ่อเสร็จแล้ว ต่อไปมาแนะนำ Mister Tani and his son are the scientists. They work at the science lab. โอเค แนะนำมิสเตอร์ธานีและลูกชายของเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เขาทั้งสองนี้ทำงานที่ห้องปฏิบัติการปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ หรือห้องแลบวิทยาศาสตร์นั่นเอง เห็นไหมเนี่ยการแนะนำนะ เดี๋ยวให้นักแนะนำแนะนำสักกี่ประโยคดีลูก กี่คนสองน้อยไปลูก เอาสักเอาสักห้าประโยคส่งคุณครูนะคะแล้วเลยไปทางด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ห้าประโยคส่งคุณครูข้อละสองคะแนน เป็นสิบคะแนนนะแนะนำมาอ่าครอบครัวนักเรียน พี่ป้าน้าอาคนที่ได้รู้จักอาจจะแนะนำชื่อมาด้วยก็ได้อ่ะตัวอย่างเลยนะ ต่อไป Miss Susan is a teacher. She works in the school. ง่ายๆ เห็นไหมคะ ได้ไหมตรงนี้ อ้าว ต่อไป Ganda is a chef. She works in the restaurant. เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย อืม อ่ะ ขอได้สอบได้สักนิดก็ยังดี ห้านาทีของการสอบกันนิดหน่อยนะคะ การ fish เป็นจะอย่าบอกว่า test นะ เอาเป็น fish เป็นย่อย เป็น worksheet ย่อยๆละกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวการบ้านวันนี้ไปแนะนำบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้ บอกว่าฐานะเขาเป็นใครด้วย อาจจะบอกชื่อก็ได้ แล้วเขาจะเป็นใครทำงานอะไรทำงานที่ไหนอย่างไร แนะนำให้คุณครูห้าประโยค ไม่ได้ห้าประโยคนะห้าอาชีพ คุณพ่อคุณแม่อาจจะอาชีพเดียวกันก็ได้ ลองแยกกันนะทุกอาชีพนะคะ อ่ะโอเค เตรียม Job and what people do.
Instructions เป็นการแนะนำ Choose the job that match definition. Definition หมายถึงคำจำกัดความ ง่ายๆลูก Definition หมายถึงคำจำกัดความ คุณครูอาจจะนักเรียนเลือกงานแล้วก็ match กับคำจำกัดความ ไม่ต้องอะไรลูก ไม่ต้องอะไรลูก ไม่ต้องเขียนประโยค ตอบคุณครูมาเลยหนึ่งอะไรเลย ง่ายๆไม่ต้องเขียนเลยอ่ะ เดี๋ยวเวลาไม่พออ้าวเลือกเลย ครูไม่อ่านให้ทำอ้าว answer next ต่อเลยนะ number two answer next number three answer next number four answer next number five answer next โอ้ดูเห็นปั๊บตอบเลย ง่ายตายเลย โอเค next number six answer Okay next number seven answer Okay next number eight answer next number nine Answer. Next, the last. Number ten. Okay. Okay. Next. Okay. เดี๋ยวคุณครูจะขอไปตรวจเองนะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมีเวลาจะมาเฉลยกันนะคะ มีมากมายเลยมาให้ต้องห้าสิบข้อสอบ